Every Day with God Podcast ช่วยเวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2025 วันที่ 49 จดหมายรักของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 31 พระธรรมมาระโก บทที่ 3 ข้อที่ 31 ถึงบทที่ 4 ข้อที่ 29 พระธรรมอพยพ บทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 24 ข้อที่ 18 ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ตลอดความสัมพันธ์ของผมกับพิพพาเรามีช่วงเวลาที่ต้องห่างไกลกันไม่กี่ครั้ง อย่างไรก็ตาม ก่อนแต่งงานมีช่วงหนึ่งที่ผมต้องไปทำงานห่างจากเธอถึง3 สัปดาห์ ในยุคนั้นยังไม่มีอีเมลหรือโทรศัพท์มือถือ วิธีเดียวที่เราจะสื่อสารกันได้คือการเขียนจดหมาย ผมเขียนจดหมายถึงเธอทุกวัน และเธอก็เขียนถึงผมทุกวันเช่นกัน ผมจำความรู้สึกตื่นเต้นและดีใจได้ดี เมื่อเห็นลายมือของเธอบนซองจดหมาย รู้ว่าข้างในนั้นมีข้อความจากพิพพา ผมรีบคว้าจดหมายและหาที่เงียบๆเพื่ออ่านมันอย่างตั้งใจ แม้ตัวจดหมายไม่ได้มีค่าอะไรนัก แต่ข้อความภายในนั้นมีค่ามาก เพราะเขียนโดยคนที่ผมรัก พระคัมภีร์ก็เปรียบเสมือนจดหมายรักจากพระเจ้าถึงเรา สิ่งที่ทำให้พระคัมภีร์น่าตื่นเต้น ไม่ใช่ตัวหนังสือที่ถูกบันทึกอยู่ แต่เป็นการที่เราได้พบกับพระองค์ ผู้ที่เรารักผ่านพระวจนะ พระคัมภีร์ทั้งเล่ม ล้วนเกี่ยวข้องกับพระเยซู แม้แต่พระคัมภีร์เดิมที่ถูกเขียนขึ้นไว้ก่อนสมัยของพระองค์ พระเยซูก็ยังตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 39 ว่า และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้กับเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 22 เริ่มต้นด้วยความสิ้นหวังและความทุกข์ทรมาน แต่จบลงด้วยเสียงร้องแห่งชัยชนะว่า พระองค์ได้ทรงกระทำการนั้น เพราะพระองค์มิได้ทรงดูถูกหรือสะอิดสะเอียนต่อความทุกข์ยากของผู้ทุกข์ใจ และมิได้ซ่อนพระพักตร์จากเขาเมื่อเขาทูลขอความช่วยเหลือ พระองค์ทรงฟัง ชัยชนะนี้จะทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใส่ใจเราทุกคน ที่สำคัญมากกว่านั้น การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูไม่เพียงนำมาซึ่งชัยชนะเท่านั้น แต่ยังทำให้เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์ด้วย พระองค์ทรงมองว่าเราเป็นพี่น้องของพระองค์ เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระองค์ ดังที่พระเยซูตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 50 ว่า ใครก็ตามที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า คนนั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเรา ความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้นผ่านการฟังและนำพระวจนะไปปฏิบัติ เหมือนในคำอุปมาเรื่องผู้หว่าน ถ้าเราได้ยินพระวจนะและยอมรับ เราก็จะเกิดผล 30 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 100 เท่าบ้าง เกินกว่าที่เราคาดฝันไว้ ดังที่เราได้เห็นฤทธิเดชของพระวจนะ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมาย ครั้งแล้วครั้งเล่า ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ ถูกผูกมัดด้วยพันธสัญญา ในสมัยโมเสส พันธสัญญาถูกประทับตาบนภูเขาซีนาย แต่ผ่านทางพระเยซู เรามีพันธสัญญาใหม่ ที่ไม่ได้จารึกบนแผ่นศิลา แต่จารึกในใจของเรา ทุกครั้งที่เรารับมหาสนิท เราก็กำลังระลึกถึงพันธสัญญานี้ และระลึกถึงพระโลหิตของพระองค์ที่ทำให้บาปทั้งหมดของเราได้รับการอภัย ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราไม่เปลี่ยนแปลง และพระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เราเข้าใกล้พระองค์ผ่านทางพระวจนะ และเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระองค์ทุกวัน ลองใช้เวลาใคร่ครวญดูสักครู่ว่าสำหรับเราแล้ว พระคัมภีร์เป็นเหมือนกฎเกณฑ์ที่ทำตามได้ยาก หรือเป็นจดหมายรักที่เราอยากเปิดอ่านทุกวัน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบพระคุณสำหรับความรักของพระองค์ที่สำแดงผ่านทางพระวจนะ เราขอบคุณที่ทรงฟังเสียงร้องทูลขอความช่วยเหลือของเราเสมอ ขอทรงโปรดช่วยให้หัวใจของเรา น้อมรับเอาพระวจนะเข้ามา ขอพระคำของพระองค์จะหยั่งรากลึก และชีวิตของเราจะเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระองค์ทุกวัน เพื่อเราจะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนพระสิริของพระองค์ให้แก่โลกนี้ เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป